สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทุกท่านเลย สวัสดีทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอ เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า มาอัปเดตข่าวสารในรั้วในวังกันสักเล็กน้อย เริ่มต้นที่ข่าวของพระราชินี หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในการแข่งขันเรือใบที่ประเทศสเปน สถานีต่อไปคือการเตรียมทรงทอดพระเนตรการแสดงบัลเล่ต์เรื่องสวอนเลค ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ในวันศุกร์ที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกานั่นเอง ส่วนข่าวต่อไปที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือความเคลื่อนไหวของเจ้าคุณพระ หลังจากการกลับมาในครั้งนี้ของเจ้าคุณพระ เรียกได้ว่าทำให้กระแสเจ้าคุณพระฟีเวอร์นั้นกลับมากันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่หลายๆคนถอดใจไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวของเจ้าคุณพระมาเกือบสามปี ทันทีที่กลับมาหลังจากการปฏิบัติหน้าที่การเรียกประชุมคณะสงฆ์ประชุมสังฆาธิการ ในระบบออนไลน์ข้ามประเทศก็ทำให้บรรดาสาวกหรือว่าคนที่เป็นแฟนคลับของเจ้าคุณพระก็เกิดความเลื่อมใสศรัทธาในความตั้งใจจริงในการอุปถัมภ์ศาสนาของเจ้าคุณพระนั่นเอง มีหลายๆคนที่พยายามที่จะสอบถามนะคะว่าปัจจุบันนี้เจ้าคุณพระอยู่ที่ใด ปัจจุบันนี้นะคะเจ้าคุณพระน่าจะอยู่ที่ประเทศเยอรมนี เพราะว่าการประชุมสังฆาธิการก็เป็นการประชุมแบบออนไลน์ ดังนั้นเจ้าคุณพระก็คงยังไม่ได้มีกำหนดการที่จะเดินทางกลับมา ตามข่าวก็คือเจ้าคุณพระน่าจะปฏิบัติงานที่นั่นอยู่ยาวเลย อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นคำสั่งของทางในหลวงรัชกาลที่สิบก็ว่าได้ อาจจะให้ดูแลความเรียบร้อย ข้าราชบริพารอะไรที่นั่นทรัพย์สินอะไรต่างๆนานา หลายๆคนก็คงอยากจะทราบถึงความเคลื่อนไหวของเจ้าคุณพระนะคะ ว่าปัจจุบันนี้มีข่าวสารอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันถึงข่าวสารอันนี้ คลิปนี้มีจะทำเป็นคลิปสั้นๆ เพื่อรายงานข่าวสารของเจ้าคุณพระนะคะว่าในระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวอย่างไรบ้าง เราเข้าไปดูกันที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามนะคะ ซึ่งเขามีข่าวออกมา ถ้านับก็คือประมาณสองวันที่ผ่านมานี้เอง ในวันจันทร์ที่สองกันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา ที่วัดมกุฏกษัตริยาราม แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายจิตภัทร ไกรฤกษ์ รองอธิบดีกรมราชเลขานุการในพระองค์ เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี ไปวางที่หน้าหีบศพ พระราชมงคลญาณะ อดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์ สถิตมหาสีมาราม ที่มรณภาพด้วยโรคชรา ณ โรงพยาบาลสงฆ์ เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และตั้งศพบำเพ็ญกุศล ณ ศาลา หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี วัดมกุฏกษัตริยาราม แขวงบางขุนพรหม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณแก่คณะสงฆ์ วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม คณะญาติและคณะศิษยานุศิษย์ในพระราชมงคลญาณะ ซึ่งเป็นอดีตผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม อย่างหาที่สุดไม่ได้ จากข้อความเมื่อสักครู่มีใครเอ๊ะกันบ้างไหมเอ่ย มี่จะเน้นคำว่าพวงมาลา อันนี้มี่ไม่ได้พูดเองนะคะ แต่ว่ามันเป็นเนื้อข่าวของทางวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม เขาใช้คำว่าเชิญพวงมาลาของในหลวงรัชกาลที่สิบ แล้วก็มีพวงมาลาของ ราชินีสุทิดา แล้วก็พวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถ ซึ่งตรงนี้ถือว่าน่าสนใจ ที่ผ่านมามิเคยรายงานไปนะคะว่า บรรดาแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี ของทางราชินีสุทิดา ไม่พอใจอย่างมากไม่ว่าจะเป็นสำนักสงฆ์หรือว่าวัดวาอาราม หรือว่าเป็นด็อกเตอร์ เป็นนักวิชาการ หรือว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ ที่ออกมาสนับสนุนหรือว่าอยู่ในสายของเจ้าคุณพระ และออกมาเขียนข่าวออกมาให้ข่าวในลักษณะที่ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง อย่างในกรณีนี้นะคะของการยกตัวอย่างก็คือการเชิญพวงมาลา แฟนคลับของราชินีสุทิดามักจะพูดเสมอมักจะพยายามที่จะแจกแจงตรงนี้เสมอว่า ในส่วนของตำแหน่งเจ้าคุณพระนั้น ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำราชาศัพท์ สามารถใช้คำพูดได้ตามกติ แต่ก็คือเน้นถึงความสุภาพ แต่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าไม่จำเป็นที่จะต้องใช้คำราชาศัพท์ คือให้ใช้คำสุภาพธรรมดา ปกติแค่นั้นเองไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้คำประดิษฐ์หรือว่าคำราชาศัพท์ ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องมีราวนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสำนักสงฆ์ที่พยายามที่จะเขียนข่าวแล้วก็มีการอวยยศ การเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ให้กับทางเจ้าคุณพระด้วยการใช้คำราชาศัพท์ หรือใช้คำนำหน้าไม่เหมาะสม หรือใช้คำว่าพระภรรยาเจ้า ก่อนหน้านี้นะคะทางเพจของดอกเตอร์อุทิศ เขาได้พยายามที่จะชื่นชมเจ้าคุณพระ โดยการเล่าเรื่องราวนะคะ ว่าเจ้าคุณพระเนี่ยอุปถัมภ์ศาสนา แล้วก็ปิดทองหลังพระ ทำงานอย่างหนักโดยไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาหน้าสื่อ แค่นี้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ได้อุปถัมภ์ศาสนาช่วยเหลืองานอยู่เบื้องหลัง แล้วก็จะชื่นชมว่าเจ้าคุณพระนั้นเป็นประดุจนางฟ้านางสวรรค์ที่มาทำงาน แล้วความดีต่างๆพวกนี้ล้วนแล้วแต่ไปถึงพระเนตรพระกรรณของในหลวงรัชกาลที่สิบเรียบร้อยแล้ว ทั้งในหลวงรัชกาลที่สิบและเจ้าคุณพระต่างก็มีความตั้งใจดี ตั้งใจจริงมุ่งมั่นปรารถนาที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้ศาสนาพุทธนั้นเผยแผ่ออกไปกว้างไกลแล้วก็ต่อยอดออกไปเรื่อยๆ ดังนั้นทั้งในหลวงรัชกาลที่สิบและทางเจ้าคุณพระต่างก็ปฏิบัติหน้าที่เหมือนเหมือนกัน ก็คือปิดทองหลังพระ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโพลธนา ไม่จำเป็นที่จะต้องออกสื่อ ไม่จำเป็นที่จะต้องมีกล้องมีข่าวมีออกทีวี ก็สามารถที่จะทำงานได้ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าฟังดูให้ดีเนี่ย น่าจะเหมือนเป็นการแขวนเปล่า ซึ่งหลายๆคนก็มีความสงสัยนะว่าการที่เจ้าคุณพระไม่สามารถที่จะออกสื่อได้ เป็นเพราะมีคำสั่งหรือว่ามีแบล็คลิสต์จากใครหรือเปล่า มีการหมายหัวจากใครหรือเปล่า ดังนั้นการที่จะมาพูดว่าเจ้าคุณพระนั้นทำงานหนักอย่างที่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โดยที่ไม่ต้องออกสื่อก็ได้ คือปิดทองหลังพระทั้งชายทั้งหญิงเลย ล้วนแล้วแต่เป็นความเหมาะสมซึ่งกันและกัน ดังนั้นในช่วงนั้นเนี่ย ดอกเตอร์อุทิศเขาก็พยายามที่จะพูดว่าเจ้าคุณพระนั้นอาจจะอยู่ในสถานะของพระภรรยาเจ้า ซึ่งทางดอกเตอร์อุทิศเนี่ยได้โพสต์ใน Facebook ของตัวเอง คือบรรยายเสร็จสรรพเลย แต่กลายเป็นว่ามีแฟนคลับของทางคนที่สนับสนุนราชินีสุทิดา เขาก็ตระเวนไปทั่ว ไม่ว่าจะเป็นเพจไหน เป็นเพจของวัด เป็นเพจของด็อกเตอร์ เป็นเพจของนักวิชาการ ล้วนแล้วแต่ไปตระเวนอ่านข่าวไปเช็คข่าวนะคะ ถ้าพบว่ามีรูปไม่เหมาะสม วางในระดับที่ไม่เหมาะสม หรือมีการเขียนข่าวที่ไม่เหมาะสม ก็จะเข้าไปเบรกเข้าไปติติงนะคะ ให้มีการแก้ไข อย่างในโพสต์ที่ว่านี้ของดอกเตอร์อุทิศในครั้งนั้นก็เช่นกัน แฟนคลับของราชินีนุ้ยท่านนี้ก็เข้าไปติติงเข้าไปฟาดฟันกับทางดอกเตอร์อุทิศนะคะ ว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะ ตำแหน่งนี้มันไม่ได้ การออกมาอวยเช่นนี้กำลังจะหมายความว่าไม่จงรักภักดีต่อพระราชินีสุทิดาหรือเปล่า แล้วก็น่าจะมีการวิวาทะกัน หลังจากนั้นเราเข้าไปดูปรากฏว่าดอกเตอร์อุทิศจำเป็นที่จะต้องลบทิ้ง ลบไอท่อนที่ว่าพระภรรยาเจ้าทิ้ง แต่ว่าเข้าไปดูในการแก้ไขเนี่ยมันก็ยังคงมองเห็นอยู่ว่าที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นทางดอกเตอร์อุทิศก็ใช้คำว่าพระภรรยาเจ้า แต่ก็จำเป็นที่จะต้องลบออกไป สาเหตุที่มียกตัวอย่างอันนี้ก็คือเราต้องการชี้ที่จะให้เห็นว่าทางคนที่สนับสนุนราชินีเนี่ยเขาจะไม่ยอม เขาจะตรวจสอบทุกเม็ดเลย อะไรที่มันไม่ถูกต้อง เขาก็จะเข้าไปติติง ไม่ว่าคุณจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้าจะเข้าไปติหมดเลย ดังนั้นในคำเมื่อสักครู่นี้ที่มี่ได้อ่านข่าวไปนั่นก็คือการใช้คำว่าเชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และพวงมาลาของเจ้าคุณพระสินีนาถพิราชกัลยาณี ตรงนี้ถือว่าสุ่มเสี่ยงมากนะคะในการที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมารามอาจจะได้รับการสำรวจเร็วๆนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าเขาตกสำรวจไปหรือเปล่า อาจจะดูแลไม่ทั่วถึงเนาะ เพราะว่าไซเบอร์มันก็ค่อนข้างที่จะกว้างไกล ดังนั้นถ้าสมมติหลังจากนี้ที่เราเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าไม่มีคำว่าพวงมาลาของเจ้าคุณพระ แต่กลับกลายเป็นพวงดอกไม้หรือว่าพวงหรีดนะก็ถือว่าเป็นอันทราบกัน ทีนี้มี่ไปเจอข่าวเก่าสักนิดหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะอ่านให้ทุกคนได้ฟัง เป็นข่าวเก่าตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม คุณคนนี้นะคะบอกว่ามีคนหลังไมค์มาถามบ่อยครั้งเลยว่าทำไมจะต้องมีพวงหรีด เน้นนะคะ เขาใช้คำว่าพวงหรีดเห็นไหมคะ เขาบอกทำไมจะต้องมีพวงหรีดของเจ้าคุณพระมาวางแบบนี้คำตอบนะคะ ตราบใดที่คุณพระยังไม่โดนปลดออกจากตำแหน่ง และยังคงทรงเมตตาให้ใช้ได้อยู่ ก็ยังคงมีต่อไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพวงหรีด ตาประจำตัว สีประจำตัว ดุจเป็นเจ้า ทั้งทางที่ก็ไม่ใช่เจ้าแบบนี้ค่ะ ถ้าประชาชนเห็นแล้วไม่สบายใจมีให้เลือกสามทาง หนึ่ง มองผ่านหรือไม่ต้องสนใจเลย ให้เสมือนเป็นอากาศธาตุ สอง ถ้าทำแบบในภาพนี้ก็คือตัดภาพที่มีพวงหรีดของเจ้าคุณพระออกไปเลยค่ะ ซึ่งภาพที่เขายกตัวอย่างเนี่ย เขาก็จะทำให้เห็นเลย เอามาเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่าตัดพวงหรีดสีฟ้าของเจ้าคุณพระออกไปซะ สาม มีบางแห่งอยากจะถ่ายรูปกับศพพระที่เคารพนับถือและพวงมาลาของในหลวงและพระราชินี ก็มีญาติโยมได้มายกเอาพวงหรีดของเจ้าคุณพระเนี่ยออกไปจากณที่นั้น เพื่อไม่ให้อยู่ในเฟรมเวลาที่ถ่ายรูปเลยก็มี นี่คือสิ่งที่ประชาชนทำได้ในเวลานี้ และไม่ผิดกฎหมายข้อใดหรือว่าไม่ผิดศีลธรรมจริยธรรมใดๆ เพราะถือว่าเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย เป็นการแสดงออกที่พึงกระทำได้ในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนค่ะ นะคะ นี้เขาก็แนะนำเอาไว้ในปี สองพันยี่สิบสาม กลับมาที่ข่าวปัจจุบันนี้ ในวันที่ สอง กันยา สาม กันยา สี่ กันยา ก็จะมีงานสวดศพที่วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม แฟนคลับเจ้าคุณพระที่กำลังรอคอยถึงความเคลื่อนไหวของเจ้าคุณพระ หลังจากที่ได้ออกมาประชุมออนไลน์จากประเทศเยอรมนี หลังจากนั้นก็เป็นข่าวนี้นะคะที่ต่อเนื่องกันออกมาเลย ก็คือมีพวงหรีด พวงดอกไม้ พวงมาลาของเจ้าคุณพระเนี่ยไปวางเคียงคู่กับพระราชินีสุทิดา ก็น่าจะเป็นที่ประจักษ์นะคะว่าสถานะบุญญาบารมี หรือว่าความรักที่มีต่อเจ้าคุณพระนั้นก็ยังคงมั่นคงปกติ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า ถ้าสังเกตจากพวงมาลา พวงดอกไม้ พวงหรีด ที่นำมาวางเคียงข้างกันต่อจากราชินี คล้ายๆกับจะบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองหรือเปล่า แต่ว่าเรื่องราวแบบนี้นะคะ แน่นอนเลยว่าแฟนคลับเจ้าคุณพระเนี่ยเขาไม่ชอบแน่นอน เราได้ไปตามอ่านดูนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่ามีการคอมเมนต์ด้วยว่าการกระทำลักษณะแบบนี้มันเป็นหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ของสำนักพระราชวัง จะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับในหลวงเลย ดังนั้นในหลวงอาจจะไม่ทราบเลยด้วยซ้ำว่าเขาเอามาวางในลักษณะแบบนี้ คือพยายามที่จะบอกว่าในหลวงไม่ได้เป็นคนสั่ง ในหลวงไม่รู้ไม่เห็นในการนี้ เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ที่เอาพวงมาลามาวางก็แค่นั้นเอง เพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่ในความคิดเห็นแบบนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็คือความเคลื่อนไหวของเจ้าคุณพระต่อเนื่องจากการประชุมสังฆาธิการ ก็น่าจะเป็นไปในทางที่ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเราเห็นพวงมาลามาวางเคียงคู่กัน ไม่ได้ถูกกีดกันออกไปว่าตั้งอยู่ห่างๆ ณ วันนี้ก็คือวันที่ห้าของการสวดศพ ดังนั้นก็ยังคงมีการวางพวงมาลา ยังมีการวางพวงดอกไม้พวงหรีดกันต่อไปอีกหลายวัน เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คงจะมีการตรวจสอบของคนที่เป็นแฟนคลับของราชินีสุทิดา ดีไม่ดีเดี๋ยวก็จะมีเรื่องให้วิวาทะกันอีก เพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวของเจ้าคุณพระ แล้วมีพวงดอกไม้พวงมาลามาวางเคียงคู่กันแบบนี้ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร สามารถร่วมกันแสดงความคิดเห็นได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยค่ะ